Bitch, get off of me, I'm fucking deep in Tennessee. With my brothers from the three, we quick to click and break the peace. No respect for what they
สวัสดีครับผม ก็วันนี้ผมจะมาสอนทำ Outro นะครับ วิธีก่อนแรกนะครับ คุณต้องไป Copy ลิงก์จาก YouTube มาใส่ใน Google แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Desktop นะครับผม มันก็จะหน้าตาประมาณนี้ นี่ไง จากนั้น ขั้นตอนต่อไปนะ กดที่รูปช่องตัวเองทางขวา แล้วก็กด YouTube Studio นี่ครับ แล้วก็กดตัวนี้อันที่สองนะครับ วิดีโอ ผมเลือกคลิป GTA IV แล้วกัน กดเข้าไปในคลิปเลย แล้วก็กด End Screen นะครับ นี่ ตรงนี้เลย มันก็จะอยู่หน้าตาประมาณนี้ แล้วมาหน้านี้นะครับ กดองค์ประกอบ เลือกติดตามนี้จะเป็นการ อันนี้ครับ โลโก้ช่องตัวเองมาไว้ แล้วก็ ต่อไปนะครับ วิดีโอ อันอัปโหลดล่าสุด หรือจะเป็นเหมาะกับผู้ชม หรือเลือกวิดีโอที่ต้องการ ผมจะเลือกอันนี้ สอนทำ intro กับ เพิ่มมาอีกอันหนึ่ง อันหนึ่งก็จะเป็นวิดีโอเหมือนกัน เหมาะกับท่านผู้ชม เลือกไม้เท่ากัน เท่านี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกเลย กดบันทึก แต่ผมไม่บันทึกนะ เดี๋ยวคลิปเสีย เอ้ย กดบันทึก นี่ครับ แล้วก็ไปดูในช่องเราเลย ว่าที่เราทำ Outro เนี่ยมันติดไหมขึ้นไหม คลิปไหน ที่เราทำก็เป็นคลิปนี้ นี่อันนี้กดไปประมาณ4 นาที นี่ครับ ก็จะขึ้นนะครับผม คลิปล่าสุดกับคลิปที่เหมาะ กับผู้ชม มันก็จะขึ้นแบบนี้ตามที่เราตั้งค่าเลย ก็คลิปนี้ผมก็ขอลาไว้เท่านี้นะครับ เจอกันพรุ่งนี้ บาย